แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,700 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับเครื่องบินทิ้งระเบิด H-20 ของจีนซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก เปิดวิดีโอ เสียงประกอบกดดันแบบทหาร ชื่อคลิป H-20 เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของจีนพลังเงียบที่อเมริกายังต้องจับตา ดอกจันดอกจัน เริ่มบรรยาย ดอกจันดอกจัน ในโลกที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีการทหารกำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ประเทศมหาอำนาจต่างเร่งพัฒนาอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดเพื่อป้องกันตัวเอง และเพื่อเสริมอิทธิพลของตนบนเวทีโลก วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ H-20 เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ของจีน ที่หลายคนกล่าวว่ามันอาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และกลายเป็นฝันร้ายของฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นและกวม H-20 คืออะไร H-20 หรือ HONG 20 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลของกองทัพอากาศจีน PLAAF ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีน AVIC โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของจีนในการยกระดับขีดความสามารถด้านการโจมตีทางอากาศในระดับสากล เป้าหมายของโครงการคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธทั่วไปได้ พร้อมบินเข้าโจมตีเป้าหมายในระยะไกลโดยไม่ถูกเรดาร์ตรวจจับได้ง่าย ความลับที่ไม่ลับอีกต่อไป H-20 ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเงียบๆมาหลายปีภาพจำลองครั้งแรกถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะในปี 2018 แต่มีเพียงภาพเรนเดอร์เท่านั้น ไม่มีใครเห็นตัวจริง จนกระทั่งปี 2024 มีรายงานจากแหล่งข่าวกรองหลายแห่ง รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมบางส่วนที่อาจแสดงให้เห็นรูปร่างของ H-20 อย่างชัดเจน และในปี 2025 มีความคาดการณ์ว่า H-20 อาจถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในการแสดงแสนยานุภาพทางทหารของจีน หรือแม้แต่ถูกใช้งานในภารกิจลับๆ รูปร่างและเทคโนโลยี รูปลักษณ์ของ H-20 นั้นคล้ายคลึงกับ B-2 Spirit ของสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินล่องหนทรงปีกบิน Flying Wing ไม่มีหางไม่มีครีบแนวตั้งและพื้นผิวถูกออกแบบมาให้กระจายคลื่นเรดาร์ สิ่งที่สำคัญคือการใช้เทคโนโลยี RAM Radar Absorbent Material หรือวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์พร้อมกับการออกแบบช่องไอพ่นและท่อไอเสียให้ลดการปล่อยความร้อนออกไป ทำให้หลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์และอินฟราเรดได้ดีขึ้น สมรรถนะที่คาดการได้ แม้ยังไม่มีข้อมูลยืนยัน 100% แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ พิสัยการบิน 8,000 ถึง 12,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ความเร็ว ใกล้เคียงความเร็วเสียง อาวุธ สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 20 ตันไม่ว่าจะเป็นระเบิดธรรมดา ระเบิดนิวเคลียร์ หรือขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลเช่น CJ-20 ระบบนำร่อง ใช้ระบบ GPS ของจีน เบโด และระบบป้องกันตนเองขั้นสูง เป้าหมายและภัยคุกคาม เครื่องบิน H-20 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อข่มขวัญ เท่านั้นมันมีจุดประสงค์ทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน เป้าหมายหลักคือ การโจมตีฐานทัพของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะในญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และเกาะกวม เพิ่มศักยภาพการโจมตีเชิงป้องปรามนิวเคลียร์แบบสามเหลี่ยม ไทรแอด ของจีนซึ่งรวมถึงขีปนาวุธจากพื้น เรือดำน้ำและเครื่องบิน การแสดงแสนยานุภาพในการปกป้องผลประโยชน์ของจีนในทะเลจีนใต้ และไต้หวัน เกมแห่งอำนาจในอินโดแปซิฟิก การที่จีนพัฒนา H-20 สำเร็จจะทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกลเป็นของตัวเอง เทียบเท่าสหรัฐและรัสเซียซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่มี StrategicBomber เพียงไม่กี่ราย เมื่อเทียบกับ B21Raider ของสหรัฐซึ่งเพิ่งเริ่มประจำการ H-20 จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแม้อาจด้อยกว่าในบางจุดแต่ก็มีข้อได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์ และความสามารถในการบูรณาการกับระบบการรบของกองทัพจีนเอง ปัญหาและความท้าทาย แม้ว่า H-20 จะดูน่ากลัวแต่การพัฒนาเครื่องบินล่องหนไม่ใช่เรื่องง่าย จีนยังเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น เทคโนโลยีวัสดุดูดซับเรดาร์ที่ใช้งานได้จริงยังต้องการการทดสอบระยะยาว ระบบเครื่องยนต์ จีนยังล้าหลังในด้านเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไอพ่นแบบประสิทธิภาพสูง ปัญหาด้านซอฟต์แวร์ควบคุมการบินและระบบภารกิจ แต่หากจีนแก้ปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จ H-20 จะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริง การตอบโต้ของสหรัฐและพันธมิตร แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรไม่ได้อยู่เฉย B21Raider ของบริษัทนอร์ทรอปกรุนแมนกำลังจะเข้าประจำการในปี 2026 การวางระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD และ Aegis ในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ถูกเร่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การซ้อมรบร่วมในทะเลจีนใต้และการขยายพันธมิตรทางทหารเช่น AUKUS ออสเตรเลีย อังกฤษ สหรัฐ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสงครามเย็นใหม่ที่อิงเทคโนโลยีระดับสูง บทสรุป อาวุธไม่ใช่แค่เพื่อสู้ แต่เพื่อการต่อรอง H-20 ไม่ใช่แค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง เมื่อมีเทคโนโลยีแบบนี้จีนสามารถต่อรองกับคู่แข่งในระดับโลกได้มากขึ้น ทั้งในเรื่องการค้าความมั่นคงหรือการวางบทบาทในองค์กรระหว่างประเทศ และแม้ว่า H-20 อาจยังไม่ปรากฏตัวจริงต่อหน้าสาธารณชนในวันนี้ แต่ในโลกแห่งการเมืองระหว่างประเทศ แค่ข่าวลือก็สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนได้ไม่น้อย ปิดท้ายวิดีโอ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านเทคโนโลยีการทหารทั่วโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่า H-20 จะสามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียได้จริงหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้ผมเพิ่ม part กราฟิกหรือแนะนำภาพ footage ที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงในคลิปก็บอกได้เลยครับ